ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ เฟ้น ไถซิ่ง นะครับผม เนี่ยตีถอนงูอ่ะ จื้อกัวแล้ว ก็ <laughs> ก็มาดูฟางก้อนนี้นะครับผม บ่หมัดได้นี่ หมัดอยู่คือตีกันนะครับเออ เออ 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 เฮ้ย งูอะไรอ่ะ ที่ถอนงูนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมันชิงลุก ที่ถอนงูนะครับผมงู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 เออเป็นงู งูสิง ก็มาดูเครื่องอัดฟางนะครับผม เป็นของคูโบต้านะครับ เอช บี เอช บี หนึ่งสามห้านะครับผมคันนี้ไม่แกะกล่องเลยนะครับ ถอยมาสดๆนะครับผมเพิ่งปีนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่สี่แสนกลางๆนะครับผม สี่แสนห้านะครับสี่แสนห้าบวกนะครับผม แพงเอาเรื่องนะครับผมปีนี้ ราคาขึ้นนะครับผมสองปีขึ้นหลังนี่อยู่แต่ สามแสนปลายนะครับผม ยับมาปีนี้ขึ้นสี่ สี่บวกเลย นี่งูเลยไง ก็เข้ามาถ่ายคลิปเรื่องทีนะครับผมอีหยังพ่อเก็บบอกให้เพิ่นได้ก็เก็บนะครับ คือเฟี้ยงก่อนนี้ผมก็สิเก็บบอกให้เพิ่นนะครับผม เอาตีนเตะๆออกนะครับผม เป็นเฟี้ยงก่อนนะครับผมเพื่อเพิ่นจะบ่ได้จอดนะครับบางคันเพิ่นเอา ใบดันมานำนะครับผมมันเกะกะจั่งซี้เพิ่นก็ดันถิ่มนะครับผม ไงคุ้นๆนะครับผมตอนนี้ บรรยากาศหาโมงแลงนะครับผมเย็นๆครับตอนนี้ หาโมงครึ่งก็เริ่มสิค่ำแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นรถ สี่เจ็ด นะครับผม ศูนย์แปด เป็นเครื่อง สี่เจ็ด กับห้าศูนย์นี่น่าจะพอดีนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันเหลือๆนะครับ ใบไม้ก็อัดนะครับผม อ๋อไงห้อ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 งมาเลยป๊าดโถ ใบไม้ก็บ่เหลือนะครับผมใบไม้ก็บ่รอดนะครับ แม่งเอ้ยตื่นเบิด <laughs> อีตัวขาบงูเฮ้ย สัตว์คนชิงลุกเลยว่ะ คนแห่งญาติอยู่ งูหลายนะครับผมว่าผมเป็นคนที่ย้านงูที่สุดเลย ของนี่ก็สิประมาณยี่สิบก้อน อย่างหลาย มันค่ำนะครับผมภาพอาจสิบ่งามนะครับ คันนี้เป็น เป็นท่อซิ่งนะครับผมลั่นนะครับแล้วก็มีมีชุดกรองเปียกนะครับผมข้อดีของรถไถใส่กรองเปียกก็คือ บ่ค่อยได้เป่ากรองนะครับผม สำหรับงานง่ายๆนี่ก็ถือว่าช่วยได้หลายนะครับผมแต่ผมมีเงินผมก็สิติดคือกันครับ คือว่าล่ะเนาะเงินทองมันของหายากนะครับซุมื้อนี้ ใบยูคาหลายครับ มัน ก้อนบ่ใหญ่ส่ำหมู่ของเครื่องแมสซี่นะครับผม หมู่นั้นก้อนใหญ่นะครับ หรือส่ำกันบ่รู้นะครับแต่ว่า มันมีแถวบ้านนะครับผมเพิ่นซื้อเฟียงมาจากบ้านทงครับโอ้โจมนี่ฮ้องโอกนะครับผม มันใหญ่แรงนะครับ โจมบ่ติงนะครับผม โจมนี่มีเก็บคิงเลยครับเฟียง บ่รู้ว่าเครื่องอัดรุ่นใดนะครับผมแต่ว่าก้อนใหญ่แรงอีหลี ของรถส้มนี่ บ่ใหญ่ปานใดนะครับผมสำหรับ คนซื้อนะครับ ก็ของค่ายคูโบต้ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมมัน มันเป็น ไฟแนนซ์ของเจ้าของเลยนะครับผม ก็ได้ดีจัดได้นะครับผมจะสามารถ จัดดาวน์ยอดต่ำได้นะครับผมดาวน์ต่ำได้นะครับ สิ่งรายปีรายเดือนได้เบิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมมันก็ค่ำแล้วนะครับ สิเมียบ้านนะครับผม ไปหาเช็กรถไว้นะครับมื้ออื่นสิไปถอนมันนะครับผม ก้อนงามเลยครับผม ประมาณเมตรเมตรเมตรสิบได้นะครับผม ในเฟียงหนาๆครับเมตรยี่นะครับผม บ่ได้เก็บออกให้เบิด ไปบ่ฮอดนะครับผมก่อนนะ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ